ทำไมความใฝ่ฝันจึงสำคัญ ทำไมความใฝ่ฝันจึงสำคัญ พ่อรวยของผมอธิบายความสำคัญของความใฝ่ฝันไว้อย่างนี้ว่า ความร่ำรวยและความสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ความสำคัญอยู่ที่ความมานะ อยู่ที่การเรียนรู้ และอยู่ที่ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนาศักยภาพที่อยู่ภายในตัวเองจนสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่นั้นได้อย่างต่างหาก กระบวนการที่เปลี่ยนตัวเธอเองจนสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่นั้นแหละที่เป็นตัวสำคัญ คนที่ฝันเล็กก็จะปล่อยให้ชีวิตอยู่ไปวันๆแบบคนจนทั่วไป อย่างที่พ่อรวยเคยพูดไว้ว่ามันไม่ใช่ตัวบ้านหรอกที่สำคัญ ภรรยาของผมและตัวผมเองเคยได้เป็นเจ้าของบ้านขนาดใหญ่มากถึงสองหลัง และผมก็เห็นด้วยว่าขนาดของตัวบ้านหรือการเป็นคนรวยไม่ใช่เรื่องสำคัญ ขนาดของความฝันต่างหากที่สำคัญ ตอนที่เราถังแตกเราตั้งเป้าหมายว่าถ้าเรามีเงินล้านเมื่อไหร่เราถึงจะซื้อบ้านหลังใหญ่ และเมื่อถึงวันที่ธุรกิจของเรามีกำไรมากกว่าล้านเหรียญเราก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่หลังแรกของเรา แต่เราแต่แล้วไม่นานเราก็ขายมันไป เราขายมันทิ้งไป เพราะเราต้องการที่จะบรรลุความฝันใหม่ของเรา พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ การมีบ้านและการมีเงินล้านไม่ใช่ความฝัน บ้านและเงินเป็นเพียงสัญลักษณ์ของคนที่สามารถบรรลุความใฝ่ฝันเท่านั้น วันนี้เราก็เป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่อีก และก็อีกนั่นแหละบ้านเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความใฝ่ฝันที่เราได้บรรลุเท่านั้น บ้านหลังใหญ่ของเราไม่ใช่ความใฝ่ฝัน แต่สิ่งที่เราได้เปลี่ยนไปในกระบวนการนั้นต่างหากที่เป็นความใฝ่ฝัน พ่อรวยพูดอย่างนี้ว่าคนที่ร่ำรวยก็เป็นเพราะว่าเขามีฝันใหญ่ ส่วนคนที่จนก็เพราะเขามีฝันเล็ก ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จงเริ่มเปลี่ยนที่ความฝันของเธอก่อน ตอนที่ผมถังแตกและไม่มีเงินเหลือเลย พ่อรวยของผมพูดว่าอย่ายอมให้ปัญหาการขาดเงินชั่วคราวนี้มาทำลายความฝันของเธอได้ เพราะความใฝ่ฝันที่เธอยังมีอยู่นี่แหละที่เป็นตัวช่วยฉุดเธอไว้ในช่วงวิกฤตนี้ ท่านยังพูดต่อไปอีกว่า เรื่องการไม่มีเงินเป็นเรื่องชั่วคราว ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีเงิน เธอก็ยังสามารถที่จะฝันว่าเป็นคนรวยได้ เพราะความฝันนั้นไม่เห็นต้องใช้เงิน คนจนจำนวนมากจนเพราะว่าเขาเลิกที่จะมีความใฝ่ฝันต่างหาก